องค์การบริหารส่วนตำบลลิปะสะโงจังหวัดปัตตานีจัดงานวันเด็กย้อนหลังให้กับน้องๆในพื้นที่สร้างสุขสร้างรอยยิ้มครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาครับ นายเอกสิทธิ์สองเมือง นายอำเภอหนองจิกเป็นประธานเปิดพิธีงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้โครงการส่งเสริมพัฒนาการเด็กและเยาวชนเพื่อตระหนักถึงหน้าที่บทบาทรับผิดชอบกับตัวเอง และด้านสังคมเพื่อเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคต เพราะเด็กเยาวชนในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า โดยมีนายฉัตรชัยเจปอนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลิปะสะโงอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีให้การต้อนรับสำหรับกิจกรรมภายในงานมีการละเล่นของเด็กๆและมีการมอบของรางวัลให้กับเด็กๆ โดยมีเด็กๆทั้งในและนอกตำบล ลิปะสะโงเข้าร่วมกว่า สองพัน คนครับ นอกจากนี้มีการแสดงบนเวทีของนักเรียนโรงเรียนบ้านมะพร้าวต้นเดียว โรงเรียนบ้านทุ่งโพ และโรงเรียนศูนย์พัฒนา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลลิปะสะโง รวมถึงมีการแสดงของนักร้องท้องถิ่นของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นับเป็นการสร้างรอยยิ้มให้กับเด็กในพื้นที่และเปิดเวทีกล้าคิดกล้าแสดงออกอีกด้วยครับ
ค่ะ